ทุกคนครับนี่คือความอันตรายของมวยศอกขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่เลยครับ โอ้โหจังหวะแบบโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ
นี่นะฮะมวยคาดเชือกสังเวียนเรื่องของตัวจริงไทยไฟ
ตอนนี้ผมขอรายงานสถานการณ์บนเวทีก่อนนะฮะทางแพทย์สนามครับได้มีการปฐมพยาบาลนักมวยแล้วครับ
ดูสถานการณ์นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังอึ้งและก็ตกใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เมื่อกี้ต่างฝ่ายต่างหาจังหวะเข้าหากัน รู้สึกว่าสูสีคิดว่า3ยกแน่นอนแต่ว่านี่นะมวยคาดเชือกนะวินาทีเดียวที่กระพริบตาคุณก็รู้เลยว่ามันจบ ลงสังเวียนได้นะ
เมื่อสักครู่นี้นี่มีกองเชียร์นะครับตะโกนขึ้นมาว่า ให้หอมแก้มลูกสาวหนึ่งทีนะโอ้โหนี่สมาธิแตกเลย
กำลังใจมาเลย ไหนลูกสาวไหนเมื่อกี้ นี่ที่ถ่ายรูปอยู่ด้วย
อ๋อนี่สามคนเลยนะสามคนเลย
ครับไม่ได้กิติ
โอ้โห
คุณไม่เอง
ไม่ กิตินี่แหลกเลยโอ้โห
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
นะ ตอนนี้นะครับทางนักมวยชาวต่างชาติก็ฟื้นแล้วนะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับให้กับนักมวย ฝ่ายขาวนะ
Please give an applause to him. Yeah.
กิติตอนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลว่าชนะหรือว่าได้หอมแก้มลูกสาว
โอ้โหนะ มาประกาศผลให้ชื่นใจกันดีกว่านะเมื่อกี้ถือว่าคู่ต่อสู้ไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
แต่คนที่ไม่ธรรมดากว่านะฮะก็คือผู้ชนะวันนี้นะครับขอประกาศดังๆนะครับผู้ชนะได้แก่ กิตติ สจ.แดนระยอง เอาละครับกิตติสจ.แดนระยองหรือว่าขุนศอกทะลวงฟันจบด้วย
ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะนะครับ
ศอกจริงๆด้วย
สุดยอดเลยนี่คือเป็นมวยศอกในตำนานแล้วครับทุกคน ลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวมามีอีกหลายคู่เลยที่คุณรอคอยอยู่สักครู่เดียวครับ
โอ้โห